ค่ะ สวัสดีนะคะนักเรียนนะคะ วันนี้เราเจอกันถือว่าเป็น ชั่วโมงสุดท้ายของสัปดาห์นะคะ แล้วก็เจอครูเป็นครั้งแรกนะคะ ในระดับชั้นป .4 นะคะก่อนหนึ่งครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะว่าปีนี้นะคะ คุณครูคือคุณครูรัชนีกรทรัพย์สมบูรณ์นะคะ จะรับผิดชอบในระดับชั้นป .4/1 ถึงป .4/3 นะคะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวเรื่องของการงานอาชีพ เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือในเรื่องของงานบ้านนะคะ ครูคิดว่านักเรียนทุกคนนะคะได้ผ่านนะคะเนื้อหาเกี่ยวกับงานบ้านในระดับชั้นที่ผ่านมาแล้วนะคะวันนี้ ในระดับชั้นป .4 นะคะก็จะมีเรื่องของต่อเนื่องมา ไม่มีเรื่องอะไรมากมาย คือเรื่องของการทำงานบ้านทั่วๆไป แต่ไม่ว่าจะงานอะไรนะคะ เราจะต้องมีการวางแผนทุกครั้งนะคะเพื่อให้งานนั้นประสบผลสำเร็จนะคะถ้าตราบใดนักเรียนทำงานไม่มีการวางแผน งานก็จะไม่ดำเนินไป แล้วงานก็จะออกมาไม่ดีนะคะ ในการเรียนของครูนะคะ คุณครูจะมีหนังสืออยู่2เล่มนะคะคิดว่านักเรียนคงได้ไปแล้วทุกคนนะคะ เล่มหนึ่งก็จะเป็นหนังสือเรียนนะคะ วิชางานอาชีพ กับอีกเล่มหนึ่งก็จะเป็นแบบฝึกหัดตัวนี้นะคะสำหรับที่คุณครูจะมีเฉพาะแบบฝึกหัดนะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนกับครูนักเรียนไม่ต้องซีเรียสในการเรียนนะคะ เรียนแบบสบายๆนะคะ เอาไว้เราจะเจอกันจริงๆ เรียนกันจังๆกันอีกครั้งหนึ่งในอีก2สัปดาห์ข้างหน้าที่เรามีการเรียนตามปกติ วันนี้นะคะ ให้นักเรียนก็เปิดในหนังสือนะคะ ใน หนังสือเล่มงานอาชีพ ดูเรื่องของหน่วยที่1เลย เรื่องของงานบ้านนะคะ ให้นักเรียนดูตามตักตรงนั้น ว่างานบ้านมีขั้นตอนการทำอย่างไร นะคะ มีเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างนะอันนั้นแล้วเดี๋ยวครูจะสั่งงานลงในแบบฝึกหัด นะนักเรียนอ่านคำสั่งการสั่งงานของครูในแบบ คำสั่งเลยนะคะ